ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระปรางสามยอดค่ะ ซึ่งจะเป็นที่แรกที่พวกเราสองคนจะมาทำความรู้จักกันค่ะ
พระปรางสามยอดนะคะ เป็นโบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลง เรียงต่อกัน3องค์ และมีการเชื่อมต่อกันด้วยมุกกษัตริย์ค่ะ
พระปรางสามยอดนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟของจังหวัดลพบุรีค่ะ
วัดนี้สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ต่อมาได้รับการปฏิสังขรณ์หลายสมัย เช่น สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา และสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
และสถานที่ต่อไปนะคะ ที่เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันนะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดลพบุรีค่ะ
เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
และที่ที่เราบอกนะคะว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของลพบุรีค่ะ นั่นก็คือที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ พระนารายณ์ราชนิเวศน์นะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะที่นี่นะคะเรียกกันว่าวังนารายณ์ค่ะ
พระนารายณ์นะคะโปรดให้สร้างวังนารายณ์นี้ขึ้น เพื่อเป็นที่ประทับล่าสัตว์ออกว่าราชการและรับแขกเมืองค่ะ และที่เห็นพวกเราสองคนนะคะ แต่งกายสีสันสดใสกันแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าชาวลพบุรีเนี่ยมีการรณรงค์ให้แต่งไทยทั้งเมือง เพื่อที่จะไปร่วมงานที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติให้แก่สมเด็จพระนารายณ์ค่ะ งานนี้มีชื่องานว่างานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ และที่ที่เราสองคนยืนอยู่นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลพบุรีให้ความเคารพนับถือและมักจะมาสักการะเจ้าพ่อศาลพระกาฬกันค่ะ
ศาลพระกาฬนะคะ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพระปรางสามยอดค่ะ
ศาลพระกาฬนะคะ เป็นเทวสถานเก่าของขอมสร้างด้วยศิลาแลงเป็นฐานสูงขึ้นมาค่ะศาลพระกาฬแต่ก่อนนะคะ จะเรียกว่าฐานสูงค่ะ
ใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อศาลพระกาฬกันค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
โอ้โห เป็นไงกันบ้างคะกับบรรยากาศที่เราสองคนพาไปชมกันในวันนี้ ทั้งสวย น่าสนใจ น่าท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์ก็เยอะแยะอีกด้วยค่ะลพบุรีนะคะ ไม่ได้มีสถานที่เที่ยวแค่นี้นะคะ
สำหรับใครนะคะที่ต้องการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า
จังหวัดลพบุรีของเรายินดีต้อนรับค่ะ
จะรอให้คนเขายืมทำไม
และขอรับรองเลยนะคะ ว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมมาเที่ยวลพบุรีกันเยอะๆนะคะ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย